สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการหมากฮอสออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเกมเด็ดๆมาให้ชมเช่นเคยนะครับเกมคู่แรกประจำวันนี้เป็นท่านเซียนไทย หมากหงายเจอกับท่านเซียนดาหมากง่วมสีส้มนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นการเล่นกันในโหมดเล่นแข่งขันหรือว่าเล่นเอา เหรียญนั่นเองนะครับ ส่วนมากก็จะบันทึกแค่ในโหมดนี้นะครับมาให้ชมนะครับ เพราะว่าเดินไวดีนะครับจะได้ไม่ดูไม่น่าเบื่อนะครับ ต่อทิ้งจังหวะนี้โดน2ไหมครับ โอ้ไม่แย่24ครับ ส่วนท่านเซียนไทยก็ให้กินไป1ครับเพื่อที่จะไม่ โดนต่อ2จังหวะนี้ท่านเซียนดา มองไงต่อครับโดนจับกินแบบนี้หลบ หมากตอนนี้7-6นะครับท่านเซียนดาเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่ นะครับ เอา17ไหมเอา17ลบ โอ้โหลงทุนไปอีก1ตัวครับ ตอนนี้ท่านเซียนไทยเสียเปรียบอย่างหนักครับ5-7ต้องเข้าฮอตแล้วก็หาจับกินฟรีให้ได้ครับ เนี่ยผมก็จะนำไม้ชมนะครับวันละ3คู่นะครับ ลงทุกวันนะครับลงคลิปทุกวันเวลา 5 โมงเย็นหรือว่า 17 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ส่วนใครอยากให้เอาคู่ไหนมาชมเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาได้ครับถ้าเจเขาเล่น ก็จะบันทึกมาชมนะครับ ท่านเซียนไทยน่าจะยอมแล้วครับปล่อยเวลาหมดก็เป็นท่านเซียนดาเป็นฝ่ายกำชัยชนะไปก่อนในเกมแรก ของคู่นี้นะครับ เรามาชมเกมที่2กันต่อ ดูว่าท่านเซียนไทยจะสามารถแก้มือได้ไหม หรือว่าจะโดนเล่นงานอีกครั้ง จังหวะนี้ท่านเซียนดาเหมือนตั้งฐานเตรียมแย่โอ้ไม่แย่17นึกว่าแต่จะแย่แล้วก็แย่2 คำว่าเซียนนี้คือผมใส่ให้เองนะครับ บางคน ทำไมฝีมือแบบนี้อะไรเงี้ยมัน ผมตั้งให้เอง ไม่ต้องซีเรียสครับ สนุกขำๆครับเล่น สนุกขำๆกันไป เห็นบางคนบอกว่า เอ๊ะพอต้นเดือนมาแล้วทำไม คะแนนลดลงอะไรเงี้ย สอบถามกันเข้ามา คือโหมดเล่นเอาคะแนนมันจะ ลดลงนะครับช่วง ต้นเดือนนะครับเขาจะรีคะแนนใหม่ บางคนได้ 2,000 กว่าเงี้ย อาจจะเหลือ 1,500 อะไรประมาณนี้ จังหวะนี้แย่ไปครับ โอ้โหขยับไม่ได้เลยครับท่านเซียนไทยยอมให้กินไป1ตัว ไปเข้าฮอสครับ จังหวะนี้เข้า29กิน2ไหม เข้า29ปึ๊บปึ๊บต้องคิดให้รอบคอบว่างั้น ถ้าเดินหลบมา18ก็โดน2หรือว่าจะเดินอีกตัวหลบมา โดน1โอ้โหให้กินจังหวะนี้แล้วกิน2เข้าฮอสอีกตัว เฉียบคมครับ คาฮอส จบเกมครับแบบนี้ โอ้ไม่ยอมครับ ยอมแล้ว มาชมอีกคู่กันครับคู่นี้เป็นท่านเซียน เป็น หมากง่วมสีส้มนะครับ เจอกับท่านเซียนฮั่น หมากหงายนะครับ มาตอนนี้6-6ดูว่าใครจะหมดทางเดินก่อนกัน เหมือนว่าท่านเซียนเป็นจะหมดทางเดินนะครับ ถ้าเดินมา25เขาเข้าหมายเลข19ถ้าเดินมา26ก็พาเดินก็จะหมด เดินมา24แล้ว จังหวะนี้แย่19ไหมแล้วก็แย่อีกที ไม่แย่ครับ หมดทางเดินแล้ว เอากินหมายเลข15เลยดีไหม จับกิน2หรือว่าจะเดินไปเข้าฮอตก่อน รอจังหวะมาเหมาะกว่านี้ ครับเลือกที่จะเข้าบีบกิน2ครับ ตันไว้ก่อน เข้ากินฟรีอีกหนึ่ง เข้าฮอตได้ครับจังหวะนี้เข้า30น่าจะเหมาะ ยังไม่รีบว่างั้น โอ้โหให้กิน2ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ แล้ว กินอีกตัวแล้วตัวเองก็ ทำไงต่อครับกิน3ครับโอ้โหเฉียบคมครับ ยอมครับเดินให้กินก็เป็นทันเซียนหั่นนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปก่อน ยิ่งกิน แบบกิน2กิน3ได้หรือว่า กินเยอะๆได้นะครับก็จะทำให้รวมแหลกเยอะนะครับ กินแหลกรวมนะครับนี่เกมนี้ก็แหลกรวมไป5ต่อแล้ว ก็จะได้เงินกองกลางเหรียญเยอะเหรียญอยู่ที่ 10K นะครับหรือว่า 10,000 ขึ้นหมายเลข6หรือเปล่าครับตั้งเตรียมแย่ อ๋อตัดสินใจขึ้นมาหมายเลข7อ๋อ16น่าจะแลกคนละตัวขึ้นมา26โอ้ ไม่แรกครับตัดสินใจมุ่งหน้าไปเอาฮอตดีกว่าว่างั้น เข้าไหมเข้าฮอตเลยไหม เข้าฮอสอีกฝั่งน่าจะเดินให้กิน27โอ้เสียเปรียบครับบีบให้เข้าฮอส โอ้โหจังหวะนี้ ขยับไม่ได้ครับ ยอมครับก็เสมอกันไปคนละ เกมนะครับชนะกันคนละเกมเมื่อกี้ มาชมคู่สุดท้ายประจำวันนี้กันเป็นท่านเซียนใจ หมากหงายนะครับ เจอกับท่านเซียนคู่หมากหงาย ให้ท่านเซียนใจหมากง่วมนะครับบางทีก็พูดผิดพูดถูก อ่านเกมผิดก็มีนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เบอร์ เดือน20เปล่า แลกกันไป สูสีครับคู่นี้ 4-4 โอ้ที่ปลายกระดานใครจะคมกว่ากัน เข้าฮอสแล้วจะเข้าฮอสตัวที่2เหมือนกัน น่าจะจบที่เสมอครับสำหรับเกมคู่นี้ เสมอกันไปครับสำหรับเกมแรกครับมาชมเกมสุดท้ายของคู่นี้แล้วก็เป็นเกมสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้กันนะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ คู่นี้ไม่ค่อยต่อกินเยอะเท่าไหร่ครับ ต่อกิน2อะไรยังไม่มีเลย สังเกตที่รวม กินแหลกรวมนะครับ ชื่อก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ เป็น นามสมมุตินะครับ ใกล้เคียงกับชื่อจริง ใน ID เกม1พยางค์ บางคนก็อาจจะ2พยางค์ตามความเหมาะสม เข้ากินคนละตัวครับ มีลุ้นเสมอกันอีกแล้วคู่นี้ เข้า15ไหมหรือจะแลก14อ้าวครับ ตอนนี้ เหมือนว่าท่านเซียนคู่จะมีโอกาสที่ ชิงความได้เปรียบไปก่อนครับ กินฟรีไป1ครับ ท่านเซียนใจจะพลิกเกมกลับมาได้ไหม ยอมครับ กดยอมไปนะครับเมื่อกี้